สวัสดีครับเพื่อนๆผู้ขายทุกท่าน วันนี้มาพบกับผม Lazada Certified Trainer หรือผู้สอนที่ได้รับการรับรองจาก ลาซาด้า คลิปนี้ผมจะขออนุญาตมาอัดคลิปเกี่ยวกับการดาวน์โหลดข้อมูลการขายทั้งปีนะครับของปีที่แล้วคือปี 2563 เพื่อนำตัวเลขทั้งปีมาคำนวณภาษีเงินได้ สำหรับปี 2563 ซึ่งจะเป็นการดาวน์โหลดจากเมนูคำสั่งซื้อใหม่ User Interface ใหม่ ซึ่งสามารถดาวน์โหลดข้อมูลการขายได้ทั้งปี ทีเดียว แล้วไฟล์ที่ได้ก็จะเป็นไฟล์ Excel โดยที่ผู้ค้าทุกท่านไม่จำเป็นจะต้อง convert จากไฟล์ CSV มาเป็น Excel แบบเมนูเก่าครั้งที่แล้ว เรามาลองดูคลิปวิดีโอนี้นะครับผม คลิปนี้นะครับจะเป็นการดาวน์โหลดข้อมูลการขายทั้งปีนะครับของปี 2563 เพื่อจะนำข้อมูลการขายยอดขายมาใช้ในการคำนวณภาษี 2563 เราเข้ามาเมนูคำสั่งซื้อและรีวิวนะครับ จากเดิมเราจะคุ้นเคยกับเมนูคำสั่งซื้อ ซึ่งเป็นเมนูเดิมนะครับ แล้วเวลาเราลงข้อมูลนะครับดาวน์โหลดก็คือเลือกวันที่เริ่มต้นและวันที่สิ้นสุดเนี่ยเราจะดาวน์โหลดย้อนหลังได้แค่ 6 เดือนนะครับแต่ครั้งนี้เนี่ยเราจะมาสอนในส่วนของเมนูใหม่ก็คือ Order New User Interface ตรงนี้นะครับสามารถดาวน์โหลดข้อมูลการขายได้ทั้งปีภายในครั้งเดียวนะครับ ก่อนอื่นเราเข้าไปที่ทั้งหมดก่อน ก็คือเอาข้อมูลการขายทั้งหมดนะครับ ซึ่งมันจะขึ้นตัวฟิลเตอร์ต่างๆขึ้นมานะครับ ก็คือหมายเลขการสั่งซื้อนะครับ หมายเลขติดตามพัสดุ ประเภทการจัดส่ง ประเภทรายการสั่งซื้อ ตัวเลือกการสั่งซื้อ ประเภทสินค้า แพลตฟอร์มนะครับ แล้วเราก็มากดตัวเลือกอื่นๆ ตัวคัดกรองอื่นๆนะครับ มันจะขึ้นวันที่มา เราคลิกตรงที่ว่าเริ่มต้นวันที่นะครับ แล้วเราก็ไปเลือกเอาเดือนมกราคมในปี 2563 ก็คือ January 2020 เรากดวันที่ 1 นะครับผม แล้วเราก็มาคลิกวันที่สิ้นสุดนะครับ แล้วเราก็ไปเลือกเดือนธันวาคมนะครับ วันที่ 31 ถ้าเป็นเมนูเก่าคราวนี้ก็จะจบนะครับ แต่ว่าด้วยเมนูนี้เนี่ยมันมีเวลาเข้ามาด้วย เราก็ต้องไม่ลืมที่จะต้องติ๊กเวลานะครับ ไม่งั้นเนี่ยคำสั่งซื้อมาไม่หมดนะครับ วันที่ 31 ธันวาจนกระทั่งถึงเวลา 23:59 นาทีคลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็กดโอเค พอกดโอเคเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราต้องกดค้นหาก่อนหนึ่ง สังเกตนะครับว่าเมนูนี้เนี่ยพอกดค้นหาเสร็จนะครับ มันก็จะขึ้นมานะครับว่าออเดอร์สุดท้ายก็คือวันที่ 31 ธันวา 2563 เวลา 23:35 นาทีออเดอร์แรกของปีที่แล้วนะครับ ก็คือเข้ามาวันที่ 1 มกราคม 2563 เวลาตี 1:23 นาทีตรงนี้เราก็กดนำข้อมูลออก แล้วไปเลือกนำข้อมูลออกจากรายการที่ค้นหาออก คลิกเข้าไป1ทีนะครับ มันจะมี message ขึ้นมาว่านำข้อมูลออกสำเร็จโปรดอ้างอิงไปยังประวัติ เราต้องมาคลิกตรงที่ดูประวัตินะครับผม เสร็จแล้วก็มากดตรงที่ดูประวัติการนำข้อมูลออก สังเกตนะครับว่ามันจะขึ้นว่ากำลังดำเนินการนะครับ ตอนนี้เนี่ยระบบกำลังดึงข้อมูลต่างๆเนี่ย มาสร้างไฟล์ให้เราสำหรับการดาวน์โหลด ตรงนี้เราก็รอนะฮะเนื่องจากประการแรกมันเป็นข้อมูลทั้งปีเนี่ยอันนี้จะรอนานหน่อย ประการที่2นะครับก็คือว่าการดาวน์โหลดครั้งนี้เนี่ยจะไม่เหมือนกับการดาวน์โหลดครั้งที่ผ่านๆมาใน user interface แบบเก่า หรือว่าเมนูแบบเก่า เพราะว่าการดาวน์โหลดครั้งนี้เนี่ยดาวน์โหลดออกมาจะเป็นไฟล์ Excel เลยทันที แต่ว่าถ้าเป็นใช้ user interface แบบเก่าเนี่ยดาวน์โหลดออกมาปั๊บเนี่ยมันจะไม่ได้ Excel ไฟล์มันจะได้ไฟล์ CSV ซึ่งต้องมาแปลง CSV เป็น Excel ไฟล์ ข้อดีข้อเสียแตกต่างกันก็คือตัวไฟล์ที่เป็น CSV เนี่ยจะดาวน์โหลดได้เร็วกว่า เหมือนกับข้อมูลเนี่ยมันถูกอัดแน่นลงมาเลย ก็คือแต่ละข้อมูลเนี่ยมันจะไม่มีช่องว่างไว้ แต่ละ field เนี่ยมันถูกแบ่งแยกด้วยเครื่องหมายเว้นวรรคขั้นตอน แต่ว่ากรณีนี้เนี่ยดาวน์โหลดมาเป็น Excel ไฟล์เนี่ยมันยังจะมีช่องว่าง เพราะว่าแต่ละ field เนี่ยมันถูกแบ่งแยกด้วยความยาวซึ่งถูกล็อกเอาไว้แล้ว มันจะมีช่องว่างค่อนข้างเยอะ ตรงนี้เนี่ยใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม หลังจากผ่านไปเวลาประมาณ 30 นาทีนะครับ ให้เรากด F5 นะครับผม แล้วมันก็จะกลับมาสู่หน้าจอแบบนี้อีกนะครับ เราไปดูที่ดูประวัติ แล้วก็ดูประวัติการนำข้อมูลออก ระบบก็จะจัดเตรียมไฟล์ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมที่จะให้เราเนี่ยดาวน์โหลดมัน เราก็กดดาวน์โหลด result file นะครับปั๊บนะฮะ มันก็จะลงมาที่ตรงนี้นะครับ เราคลิกนะครับไปหนึ่งที แสดงในโฟลเดอร์นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราเข้าไปดับเบิลคลิกนะครับ คือเปิดไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาได้ เห็นไหมครับว่าครั้งนี้เนี่ยไฟล์ที่เราได้ก็จะเป็นไฟล์ Excel เลยนะครับ ไม่ใช่เป็นไฟล์ CSV ให้เรามาแปลงอีกทีหนึ่งนะครับ เสียเวลาดาวน์โหลดนานหน่อย แต่ว่าได้ไฟล์ Excel เลย เพราะว่าเป็นไฟล์ CSV เนี่ยบางท่านอาจจะแปลงไม่ค่อยได้นะเราก็มานะครับไฟล์ไหนช่องหรือว่า field ไหนที่เราไม่ได้ใช้ เราก็มากด hide ไป นะครับ hide ซ่อนนะครับ field ที่เราใช้เราก็ mark นะครับ อย่างเช่นในส่วนของ create time เราก็ mark เอาไว้นะครับผม update time เนี่ยนะครับเราก็ซ่อนไปเราไม่ใช้นะครับ order number เนี่ยนะครับ order number เนี่ยเราใช้แล้วก็ mark เอาไว้นะครับเป็น reference นะครับ ในส่วนของ invoice number เนี่ยนะครับตอนรับ order เนี่ยมันจะมีช่องให้เราใส่ invoice number นะครับ อันนี้เราใช้แล้วก็กด นะครับ mark เอาไว้นะครับผม เราใส่เข้าไปในช่อง invoice number นะครับ order ถัดไประบบมันจะรันให้เรานะครับผม แต่ถ้าเราจะเซตค่าใหม่เนี่ยนะครับ เราสามารถทำได้นะครับ เข้าไปโดยที่บัญชีของฉันนะครับ แล้วก็ข้อมูลส่วนตัวนะครับ คลิกไปตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ไปหมายเลข invoice นะครับ เห็นไหมฮะ ตรงนี้เนี่ยเราตั้งครั้งเดียวแล้วระบบมันจะรันไปเรื่อยๆให้เรานะครับ ถ้าตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กดบันทึกไว้นะครับผม โอเค กลับไปในส่วนของไฟล์ Excel นะครับ อ่ะเราก็ field ไหนไม่ใช้เราก็ซ่อนไปซะ ชื่อลูกค้าเนี่ยนะครับ ไม่อยากให้ใช้ customer name เพราะว่าจะไม่เป็นทางการ มันจะเป็นชื่อล็อกอินของเขานะครับ อาจจะมีตัวนู้นตัวนี้เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ก็เวลาทำรายงานทางด้านภาษี รายงานทางด้านภาษีซื้อส่งสรรพากรนะครับ มันจะดูไม่น่าเชื่อถือนะครับ เราก็มาคลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปจนกระทั่ง billing name นะครับซ่อนปุ๊บนะฮะเราจะเอา billing name นะครับกดสีเขียวนะครับชื่อพวกนี้จะเป็นทางการมากกว่า หลังจากนั้นเราก็จะซ่อนไปจนกระทั่งถึง page price นะครับซ่อนตึกนะฮะสังเกตนะครับว่าตรงนี้มันจะมี unit price นะครับกับ page price ทำไมเราไม่ใช้ unit price สังเกตนะครับดูตรงนี้นะฮะ อย่างเช่นสำหรับ order number เนี่ยมี 2 รายการ นะครับรายการบนเนี่ย เป็นรายการหลัก ซื้อรายการหลักแล้วแถมรายการที่ 2 คือ 56 บาทนะครับ ไอ้56 บาทเนี่ยเวลาเอามาแถมปั๊บลูกค้าจ่ายเงินแค่0 บาท ก็คือตรงนี้เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ของแถมเนี่ย มันจะไม่ถูกมานับรวมในภาษีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะคิดตามราคาสินค้าที่เป็นราคาหลักเท่านั้นนะครับผมอ่ะเดี๋ยวยกตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ เลื่อนลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะเดี๋ยวจะเจอไหมเอ่ยอ่ะรายการสินค้าอันนี้ใช่ไหมฮะราคาเต็มอ่ะมันคือ 1,999 บาทจุด92 สตางค์นะครับแต่ว่าเราอาจจะมีจัดโปรโมชั่นนะฮะซื้อ 2 ชิ้นลดเท่าไหร่ ซื้อ 3 ชิ้นลดเท่าไหร่ หรือว่ามีคูปองร้านค้า เพราะฉะนั้นเนี่ย page price ก็คือเอาราคาที่ลูกค้าจ่ายเงินให้เรานะครับไม่ได้เอาราคาเต็มนะครับเอาราคาที่ลูกค้าจ่ายเงินมาให้เรา แล้วก็รายการนี้ส่งฟรีเห็นไหมฮะชิปปิ้งเป็นศูนย์ก็ไม่เอามาบวก แต่สำหรับรายการที่ลูกค้าเป็นคนจ่ายค่าขนส่งอย่างรายการนี้นะฮะลูกค้าจ่ายค่าขนส่ง 38 บาท 40 สตางค์เขาก็จะไม่เอามาบวกนะครับแต่รายการที่เป็นศูนย์ก็คือค่าขนส่งมันได้ถูกนับรวมไปกับค่าสินค้าแล้วก็จะไม่มีการเอามาบวกนะครับผมเรียบร้อยแล้วนะครับผม เราก็ได้ field หรือว่าช่องที่จะเอามาคำนวณภาษีเรียบร้อยแล้วนะครับผม นะเราก็หายไปนะจนกระทั่งถึงช่องนี้นะครับ เห็นไหมครับว่ามันจะมี status ถ้าอันไหนเนี่ยจัดส่งสำเร็จก็จะขึ้น deliver นะครับผมตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดจัดส่งไม่สำเร็จนะครับ มันจะขึ้น cancel นะครับ ก็คือลูกค้ายกเลิก หรือว่าขึ้น fail นะครับ ตรงนี้นะครับเราก็สามารถมานับก็ได้ว่า กล่องที่ส่งคืนมาเนี่ยมันครบตาม report เราไหม แต่ตรงนี้ไม่ใช้นะฮะเราก็หายไปก่อน ซ่อนไปก่อนนะเราใช้ช่องนี้ในการคำนวณภาษีนะครับ เราก็เลือกมาเลย นะฮะเลือกมาทั้งหมดเลยนะฮะ แล้วเรากด sum นะฮะ ปั๊บปรากฏว่ามันไม่มาให้เพราะอะไรครับ เรามาดูกันนะครับ field พวกนี้นะครับผม เห็นไหมฮะมันถูก declare ไว้ว่าถูกกำหนดไว้ว่าเป็นข้อความนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะเปลี่ยนเป็นตัวเลขนะครับ มันก็จะไม่ยอมเพราะว่ามันกำหนดไว้ตั้งแต่ต้นฉบับของมันแล้วนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีง่าย ๆ เลยอีกวิธีหนึ่งนะอ่ะผมให้ดูนะ ถึงแม้ว่าเราเปลี่ยนเป็นตัวเลขนะครับ จัดรูปแบบเซลล์นะครับ เปลี่ยนเป็นตัวเลขนะครับ ใส่เครื่องหมายคอมมาปั๊บเนี่ยเห็นไหม ตัวเลขไม่ขึ้นนะปั๊บถึงแม้กระทั่งเปลี่ยนเป็นตัวเลขแล้วนะฮะ กดยังไงมันก็ไม่ขึ้นนะฮะ เรานั่นใหม่ก็ได้นะกด sigma เลือก ปั๊บ enter เห็นไหมครับมันยังเป็น00อยู่ เพราะว่ามันถูกกำหนดไว้ว่าเป็น ข้อความนะครับ วิธีง่ายๆเลยนะครับผม วิธีง่ายๆแล้วก็กดอันนี้นะครับผม เราหายไปให้ครบหมดเลยหาย ซ่อนนะครับ อันนี้เป็น field ใหม่นะครับ เราก็ กดเท่ากับนะครับ อันนี้คูณไปด้วย 1ปั๊บอันนี้เป็นตัวเลขแน่นอนละ ปึ๊บ อันนี้เราเอานี้มานะครับ ก็คือ copy นะฮะ เห็นไหมฮะ ตอนนี้เนี่ย ตรงนี้คือ sum นะ ข้อมูลเห็นไหมฮะว่า sum เรียบร้อยแล้วเป็นยังไงครับ ข้อมูลได้มาแล้วยอดขายทั้งปีนะฮะตัวเลขขึ้นมาแล้วนะครับ ผมแล้วก็อันนี้เนี่ยมันเริ่มตั้งแต่วันที่ เราอยากให้วันที่ 1 มกราเนี่ยไปอยู่ข้างบนนะครับ ไม่เอาวันที่ 31 ธันวามาอยู่ข้างบน แล้วก็ มาขึ้นไป สร้าง area เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ไปเลือกในส่วนของข้อมูลนะครับ เราก็ไปเลือกในส่วนของข้อมูล เราก็มาเลือกเรียงลำดับนะครับ ติ๊กในส่วนของว่าข้อมูลฉันมี header หรือว่าข้อมูลฉันมีส่วนหัวนะครับ แล้วก็มาเลือกในส่วนของ create time ปึ๊บ โอเคนะครับ ก็คือกอไก่ถึงฮอนกฮูกจากน้อยไปมาก กดตกลง มันจะถามว่าเรียงแบบไหน แล้วก็บอกว่าเรียงในลักษณะของตัว มันถามว่าเรียงในลักษณะแบบไหน แล้วก็บอกว่าเรียงในลักษณะของตัวเลข หรือว่าตัวอักษรที่มีลักษณะ มีค่าเหมือนตัวเลขนะครับ เลือกอันบนนะครับผม ปั๊บนะฮะมันก็จะขึ้นมาละ นะเห็นไหมฮะวันที่ 1 มกรานะครับออเดอร์แรกนะครับ เวลาตี 1:23 นาทีขึ้นมาละนะครับแต่เลื่อนลงมา header มันหายนะฮะเราก็มากดตรงนี้ก็ได้นะครับผมมากดตรงนี้นะฮะแล้วเราไปเลือกมุมมองนะครับแล้วเราไปเลือกตรึงแนวนะครับกดตรงนี้ไปกดตรงนี้ไปเห็นไหมพอเลื่อนลงมาเนี่ยในส่วนของหัวมันก็ยังอยู่นะตรงนี้เนี่ยก็จะเรียบร้อยเลยนะครับตัวเลขในการนำไปใช้คำนวณภาษีนะครับผมแต่เดี๋ยวคลิป ถัดไปเนี่ยผมจะทำในส่วนของว่า ในออเดอร์เดียวนะฮะสังเกตไหมครับว่าอันนี้เนี่ยคือออเดอร์เดียวแต่มีการสั่ง 3 อันนะครับ เราจะบวกกันยังไงก็น่าจะได้กันเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคครับผม
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้คงเป็นประโยชน์สำหรับผู้ค้าออนไลน์ไม่มากก็น้อย ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้กับ Channel O Online Seller Tag เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม จะได้ทำคลิปอย่างนี้ต่อๆไป หรือติดตามผมได้ในการสอนของ Lazada University ขอบคุณครับ